อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศเช้าวันนี้คุณหรีดพามาที่ต้มเส้นตีนไก่สาขาสี่เมืองเอกที่นี่โดดเด่นมากเรื่องเส้นๆทั้งหลายเริ่มกันตั้งแต่ต้มเส้นตีนไก่วุ้นเส้นเหนียวนุ่มราดด้วยน้ำซุปโครงไก่เคี่ยวนานถึงสองชั่วโมงและที่เด็ดอยู่ที่ตีนไก่ต้มเคี่ยวเข้าเนื้อจนแทบจะหลุดออกมาเลยตามด้วยก๋วยจั๊บญวนเป็นซุปเล้งสันคอเคี่ยวนานหวานกลมกล่อมยังมีก๋วยเตี๋ยวคลุกไก่เด็ดที่น้ำคลุกปรุงแซ่บๆสไตล์ต้มยำและทานเล่นๆแนะนำยำหมูยอใช้หมูยออุบลเนื้อหมูล้วนจะเลิศขนาดไหนตามคุณหรีดไปโครงการสาธารณะสุขเมืองเอกกันเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้สำหรับผู้ที่คนรักชอบเส้น เพราะร้านนี้ชื่อชัดเจนมาก ต้มเส้นตีนไก่สาขาสี่เมืองเอกนะคะ และตอนนี้หรีดอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ คุณธันนรีกิจชัยธนานุรักษ์คุณเอจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอขาต้มเส้นตีนไก่ของเรา มันเด่นเลิศยังไงคะอืม
น้ำซุปของเราเนี่ยเคี่ยวนานถึง
ค่ะ
สอง ชั่วโมงด้วยโครงไก่แล้วก็ไก่เหนียวสูตรเครื่องปรุงรสเฉพาะตีนไก่โดยเฉพาะค่ะ
อืม
ต้มเส้นตีนไก่ของเราเนี่ยนะคะ เราจะเสิร์ฟด้วยวุ้นเส้นแล้วมีตีนไก่ไก่ฉีก หมูยอลวกหมูยอทอด เนื้อเนี่ยปริ้นออกมากระดูกออกมาเป็นข้อๆเลยนะคะ
จริงเลยจริงเลย
รสชาติเนี่ยเข้มข้นแน่นอนค่ะ
รสชาติอยู่ในตีนไก่เลย อันนี้สำหรับคนที่ชอบตีนไก่จริงๆนะ
ค่ะ
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
คือก๋วยจั๊บญวนนะคะ เรามีดีที่น้ำซุปเหมือนเดิมค่ะ เพราะน้ำซุปของเราเป็นน้ำซุปต้มจากเล้งกระดูกหมูโดยเฉพาะส่วนผสมของเราจะมีทั้งเล้งส่วนสันคอแล้วก็กระดูกข้อเราจะเสิร์ฟด้วยหมูยอลวกหมูยอทอด
อืม
มีเห็ดหอมหมูเด้ง และเราก็จะมี
ไข่ออนเซ็น
ถูกต้องค่ะ
ค่ะก๋วยจั๊บญวนก็ต้องเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวน
ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับคนที่ชอบแห้งอะไรจ๊ะเอ๋จ๋า
ก๋วยเตี๋ยวคลุกไก่ค่ะที่เราต้องเตรียมส่วนผสมของน้ำคลุกไว้ก่อนแล้วก็เบสด้วยตัวไก่ฉีก
ค่ะ อืม อืม
ส่วนผสมเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันคั่วกับเส้นค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับผักออร์แกนิก signature เราอยากให้ทานเป็นเส้นเล็กค่ะ เรามีท็อปปิ้งอยู่ ห้า ชนิดนะคะ เพิ่มเพื่อความสนุกในการรับประทาน
เรายังมีเมนูเล่นๆอีกจ้ะ
ยำหมูยอค่ะหมูยออุบลเนี่ยเนื้อหมูยอมีกลิ่นของพริกไทยนะคะ
อืม
เราเอามายำกับน้ำยำที่มีส่วนผสมของน้ำกระเทียมดอง แล้วก็พริกขี้หนูสวนและพริกแดงค่ะ ขอฝากเครื่องดื่มอีกหนึ่งชนิดนะคะ แบรนด์ชื่อมันโก้ค่ะค่ะ
ค่ะโกโก้นี่เป็น signature เลยนะคะสำหรับคนที่รักชอบโกโก้เป็นชีวิตจิตใจ วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเลยนะคะ ให้กับเมนูต้มเส้นตีนไก่วุ้นเส้นก๋วยจั๊บญวนเส้นที่ต้มเส้นตีนไก่สาขาเมืองเอกหรีดการันตีให้เป็นอร่อย
และ
เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเชิญมาได้ที่ร้านต้มเส้นตีนไก่สาขาสี่เมืองเอกตั้งอยู่ที่รังสิตเข้าหมู่บ้านเมืองเอกห้าร้อยเมตรภายในโครงการสาธารณะสุขร้านอยู่ซ้ายมือติดเซเว่นตรงข้ามสี่แยกพระพรหมครับอาหารรสชาติอร่อยสดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ในช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านต้มเส้นตีนไก่สาขาสี่เมืองเอกค่ะมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างคะเอจ๋า
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะคะ รับส่วนลดอาหารหลักนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกสี่ เลยค่ะ
พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีช่องสามกดสามสิบสามลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ